น้องมยก็ตั้งวิดีโอลงกว่าหลายคลิปเย้าในะคนะว่าน้องมัยเป็นก้นเมืองเหนือในะเนะและปีไอเปิดมาคอมเมนต์ว่ากามเมืองเหนือในมันหลัดเจึงหื้อในะเนะเหมือนใต้คือหน้าเหมือนใต้เรือในะเนอน้องมัยก็ว่ามันเหมือนใต้ึืนเนี่ยก็เหมือนใต้เือในะเนะน้ำเสียงมันติดแข็งหนาๆในะเนะเหมือนหนังว่าม่สูงค่าในะเนะกล้ามใ้เขาปากามเมืองเหนือในะคนะทีว่ามือสูงขาในะคะ ว่าถ้ากินข้าวเย้าห้านะคะเนาะกล้ามเมืองเหนือตีลาบว่าจินเขายอในคะเนาะว่าถ้ากวาตีไหลนะคะเนาะกล้ามเมืองเหนือก็ตีลาบว่ากาตีเลอร์ใคะเนาะเหมือนเจ้าหน้าว่าสูส so <Wow. S 2> ูเข้าๆเช่นไหนเนี่ยมีในคะเนาะมีเกาปลาเมือในก็ค่ะกล้ามเหนื้อในมันมันติแข็งในคะเนาะมันติดเหมือนกล้ามไตในคะเนาะกล้ามไตในน้ำเสียงตีอ่อนๆตีหลีอมในคะป่ากล้ามเหนื้อในติแข็งหนานๆในคะเนาะเหมือนหนังว่า ເຮົາຮັກສູອໍໃນນີ້ກໍາມຶງเຫນືອນกาຽວເກົ່มຮັກມືມັນມັນດີແຂງເອົານະເກົ່າຮັກມືນະເອີ້ມັນດີແຂງກະມັນມັຕມລີທ້ມນການຕ້ນະະນ